สามสิบแปดตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ส่งไปที่ศุลกากรเชียงใหม่ เข้ามาจากตอนไหนวันไหนเวลาใดนะครับ ก็หวังว่า ประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับที่ได้ดูข่าววันนี้ก็ รบกวนร่วมมือกับพวกเรานะครับในการที่จะ ระงับไม่ให้คนกระทำผิดนะครับเพราะประเทศชาติก็จะเสียหาย มากนะครับทางด้านความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจนะครับ
ท่านครับรบกวนให้ย้ำถึงประชาชนในส่วนว่าในการ กำจัดกระบวนการพวกนี้มันจะเป็นการทำลายกระบวนการอาชญากรรมอะไรบ้างครับ
อ่าได้ครับ ก็ นี่ก็เป็นต้นตอของการหนึ่งนะครับ call center นะครับ สองก็คือ อาชญากรรมออนไลน์นะครับแล้วก็สามก็คือเว็บพนันนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ เขาใช้โครงสร้างพื้นฐานของเราในการที่จะไป ทำให้ฝั่งนู้นใช้งานได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือว่า ผู้ที่กระทำความผิดก็คือผู้ที่มาติดตั้งนะครับถือว่ากระทำความผิดตอนนี้ก็มีจับเข้าคุกไปแล้วนะครับก็ถือว่า ถือว่าทำความไม่มั่นคงให้กับประเทศชาตินะครับแล้วก็ทำความเสียหายกับเศรษฐกิจส่วนรวมนะครับ
เอ่ออย่างอย่างที่ตัวอ่า อะไรนะคะคลิกลิงก์ใช่ไหมคะ
คลิกลิงก์ครับ
ค่ะอันนี้มันใช้ไปติดตั้งหรือใช้ประโยชน์ยังไงหรือ
อันนี้เป็นลักษณะ point to point นะครับก็คือเขาจะ ติดต่อโอเปอเรเตอร์เพื่อที่จะลากอินเทอร์เน็ตเข้าบ้านนะครับจากนั้นก็จะติดตัวนี้นะครับ boost สัญญาณยิงข้ามไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะมีภาครับอีกหนึ่งตัวนะครับในฝั่งนู้นก็จะใช้ได้เน็ตได้เหมือนกับใช้ที่บ้านเราเลยครับ
ซึ่งอันนี้เรามีการอนุญาตถูกต้องไหมคะเป็นคลิกลิงก์เนี่ย
อันนี้เราไม่ได้อนุญาตนำเข้ามาครับคือเรามีอนุญาตแบบเล็กนะครับประมาณ น่าจะผมจะผิดจะส่งได้สักกิโลเดียวนะครับอันนี้ส่งได้เป็นสิบสิบโลครับ
อ๋อแบบนี้ไม่อนุญาตนำเข้า
ครับอันนี้ก็คือผิดกฎหมาย ครับไม่ได้อนุญาตนำเข้าครับ
ค่ะแล้วแล้วอย่างเรื่อง Starlink ที่ว่านี่หมายถึงไงคะ
Starlink ก็คือโครงการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมนะครับซึ่งอันนี้ประเทศไทยเรายังไม่ได้อนุญาตให้นำเข้ามาอยู่แล้วครับ ก็ถือว่าเขามีการลักลอบนำเข้ามานะครับ
Starlink นี่พบที่ไหนคะเป็นแบบติดตั้งที่บ้าน
อ่า Starlink จะติดติดตั้งที่บ้านนะครับคือนำเข้ามาจากทางเชียงใหม่นะครับแล้วพอดีตำรวจตรงด่านแม่สอดเจอพอดีนะครับเป็นกล่องสามสิบแปดกล่องเจอเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ พอไปพิสูจน์ทราบที่เชียงใหม่ต่อว่าเข้ามาพร้อมเที่ยวไหนยังไงครับ
อย่างลักษณะที่การใช้คลิกลิงก์หรือ Starlink นี่ไปติดตั้งที่บ้านนี่ก็คือสามารถสงสัยได้ว่ามีการใช้ประโยชน์ที่ที่มากกว่าการใช้ประโยชน์เน็ตที่บ้านใช่ไหมคะ
อ๋อแทบไม่ต้องสงสัยเลยครับเพราะเราไม่อนุญาตนำเข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณนำเข้ามาก็หมายความว่าคุณใช้ในทางที่ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับ
อย่างนี้มีความผิด อะไรบ้างคะการ
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับผิดก็คือหนึ่งผิดพรบวิทยุคมนาคมนะครับก็คือ มีอุปกรณ์โดย มีตั้งใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับสองให้บริการกับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็คือผิดพรบประกอบการ นะครับโทรคมนาคมเพราะฉะนั้น เขาไม่ใช่ผู้รับอนุญาตจากเราแล้วไปให้ประกอบการคือให้ต่างชาติใช้อันนี้ก็ผิดนะครับส่วนเรื่องอื่นๆของปริมาณการใช้และใช้ไปทำอะไรอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบต่อไปครับ
อยากให้ท่านเลขาฝากเตือนไปถึงบรรดาโอเปอเรเตอร์ค่ายต่างๆ ว่าไม่อยากให้ร่วมกระบวนการอะไรในลักษณะนี้ครับ
ครับ ผู้ประกอบการทุกรายนะครับก็ ขอให้ปฏิบัติตาม กฎระเบียบและเงื่อนไขของเรานะครับที่ท่านได้รับอนุญาตไปเนี่ยว่าท่านสามารถให้บริการได้เฉพาะภายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับแล้วก็การที่ท่านไปติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับแล้วหันหน้าออกไปทางประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ถือว่าท่านส่อเจตนาที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีมาตรการ พักใช้เพิกถอนอนุญาตของท่านนะครับถ้าท่านยังไม่ปฏิบัติตามที่เราบอกไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านร่วมมือด้วยนะครับ
อย่างนี้หากเราดำเนินคดีกับใครบ้างคะเจ้าของบ้านหรือใครของนี้จากที่
อันนี้เจ้าของบ้านครับนะครับตำรวจก็ดำเนินคดีเจ้าของบ้านส่วนผมก็จะดำเนินคดีไปกับ
ของทางที่ค่าย
ผู้ประกอบการที่ลากสายมาให้ว่าเจตนาที่เขาลากเข้ามาเนี่ยคุณรู้เรื่องบ้างไหมจะขอดู traffic เขาว่าเขาใช้เยอะขนาดไหนแล้วก็จะไปให้ตำรวจพิสูจน์ทราบเพิ่มเติมครับ
ผู้การนี่ก็คือคนที่ไปติดต่อก็คือทำ กับทางโอเปอเรเตอร์
ใช่ครับโอเปอเรเตอร์ที่ลากสายเข้าไปให้เขาครับ ว่าเป็นของยี่ห้อไหนแล้วก็ได้ตรวจสอบบ้างไหมว่าใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขออนุญาตค่ะ บ้านที่เป็นที่แหล่งที่พักหรือว่าที่ตั้งของเนี่ยค่ะชาวบ้านที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยต้องได้รับโทษอะไรบ้างคะ
ผู้ผู้ที่ให้เช่าพื้นที่ อันนี้อาจจะโดน สนับสนุนสนับสนุนใช่ไหม อ่า คือโดนโดนสนับสนุนแน่นอนครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับเพราะว่าท่านก็คงมีรายได้จากการที่เขาเช่าพื้นที่นะครับแต่ว่า ผิดกฎเรียงข้อไหนเดี๋ยวต้องถามทางตำรวจนะครับ
อยากจะให้สำทับถึงความรุนแรงของโทษนิดนึงค่ะเพราะว่าชาวบ้านบางทีอาจจะไม่ทราบว่าการให้พื้นที่ในการติดตั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คิดอะค่ะชาวบ้านไม่ทันได้คิดก็เลยให้เขาได้ใช้พื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้สำทับถึงความรุนแรงของโทษนิดนึงค่ะเพราะว่าชาวบ้านบางทีอาจจะไม่ทราบ
ถ้าถ้าความผิดแรงที่แรงที่สุดนะครับ ก็คือถ้าประกอบการโดยไม่รับอนุญาตคือจำคุกห้าไม่เกินห้าปี ปรับไม่เกินสิบล้านหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีเดี๋ยวเราจะได้ไปทานข้าวกัน นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ค่ะลูกเพจค่ะทางอีจันนะคะก็มาร่วมกับกสทชค่ะไปตรวจดูพื้นที่ที่มีการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตผิด กฎหมายเนื่องจากว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตตามระเบียบของกสทชเนี่ยมันต้องใช้แค่ในประเทศไทยถูกไหมคะแต่วันนี้ที่เราไปเจอเนี่ยปรากฏว่ามีสายสัญญาณนะคะที่ถูกลักลอบลากข้ามแม่น้ำเมยนะคะเมื่อเช้าเราไปที่อำเภอพบพระค่ะไปพื้นที่ของเรียกว่าบ้านช่องแคบนะคะบ้านช่องแคบอำเภอพบพระเนี่ยสิ่งที่เจอก็คือสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะของ โอเปอเรเตอร์นะคะอาจจะเป็นค่ายไหนสักค่ายดึงเนี่ยแหละนะคะให้ บริการทางอินเทอร์เน็ตจากนั้นเนี่ยมีการลากสายสัญญาณเนี่ยข้ามไปที่ฝั่งพม่านะคะประเด็นคือทำไมกสทชถึงลงตรวจเพราะว่าเขาในการให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็จะมี traffic จากโอเปอเรเตอร์ใช่ไหมคะมีข้อมูลของการใช้อินเทอร์เน็ตอะค่ะว่าตรงนี้มีการใช้อินเทอร์เน็ตปริมาณมากน้อยแค่ไหนปรากฏว่าพื้นที่ที่เป็นการตั้งเสาสัญญาณนะคะเป็นแค่ชุมชนเล็กๆแต่มีเสาสัญญาณเยอะมากแล้วก็มีปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมากซึ่งมันก็อาอาจจะสอดคล้องได้ว่าอ๋อสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีการใช้เยอะๆเนี่ยเพราะว่ามีการยิงสัญญาณข้ามไปใช้ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าเพราะว่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะ มองไปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเป็นพื้นที่ที่เจริญมากนะคะเป็นบ่อนเป็นคาสิโนเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะซึ่ง เอื้อประโยชน์ฝั่งโน้นหรือเปล่านะคะหรือเป็นหนึ่งในขบวนการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมเพราะว่ามีการ ใช้สัญญาณจากฝั่งประเทศไทยไปนู่นนะคะฝั่งข้ามไปนู่นแล้วถ้ามีคอลเซ็นเตอร์จริงส่งผลกระทบอะไรกับประชาชนคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละค่ะใช้สัญญาณไทยใช้เบอร์โทรศัพท์ไทยโทรกลับมาหลอกคนไทยด้วยกันเองนะคะซึ่งความผิดก็คือการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์นอกราชอาณาจักรเนี่ยมีความผิดอยู่แล้วตามระเบียบของกสทชนะคะทีนี้เราไปอีกที่หนึ่งตรงนั้นคือฝั่งตรงข้ามกับเมืองชเวโกโกของของพม่านะคะ ปรากฏว่าตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ที่เป็นในเมืองเลยแหละนะคะมีมีสถานที่ท่องเที่ยวเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยซึ่ง
กสทชจะ ยังไงครับ
ซึ่งทีเนี้ยพอไปเจอกับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันปรากฏว่ามีเสาสัญญาณอ่ะเมื่อที่แรกเนี่ยเป็นสายใช่ไหมที่ที่สองเป็นเสาค่ะที่ที่สองเป็นเสาในที่นี้หมายถึงว่าเสาสัญญาณโทรศัพท์ตั้งอยู่ที่เมืองไทยแต่หันหน้า หันหน้าฝั่งส่งสัญญาณไปที่พม่านะคะซึ่งทางกสทชเนี่ยลงตรวจมาแล้วเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วอะค่ะสิบสี่พฤษภานะคะก็พอเราตรวจเจอแบบนี้เราก็ต้องสั่งให้ทางโอเปอเรเตอร์นะคะหรือว่าเจ้าของสัญญาณเนี่ยเพิกถอนนะคะหนึ่งก็คือหมุนเสากลับมาเมืองไทยนะคะสองก็คือเอาออกไปเลยนะคะ ซึ่งฝั่งตรงตรงข้ามกับชเวโกโกเนี่ยเราก็ไปไปเจอและปรากฏว่าทางโอเปอเรเตอร์เขาก็รื้อถอนเรียบร้อยนะคะซึ่งการทำผิดแบบนี้ค่ะให้ ประกอบการโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยมีโทษสูงสุดนะคะก็คือจำคุกห้าปีปรับ สิบล้านสิบล้านบาทอะค่ะหรือเพิกถอนใบอนุญาตเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่เราเห็นเป็นจานดาวเทียมตรงเนี้ยค่ะขาวๆเขาเรียกว่า fixed link fixed link ก็คือมีการติดตั้งจานที่ฝั่ง ฝั่งประเทศไทยแล้วก็มีการติดตั้งจานอีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นการรับอะค่ะมีตัวรับตัวส่งที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะอันนี้คือของกลางตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นเสาสัญญาณที่ส่งไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสาย อันนี้เป็นสายนะคะก็วันนี้ค่ะทางกสทช.ก็มาตรวจสอบแล้วก็ จัดการเรียบร้อยนะคะแล้วก็อาจจะมีอีกหลายพื้นที่ที่ยังมีอยู่เดี๋ยวก็จะดำเนินการต่อไปค่ะลูกเพจค่ะ ถือว่าเป็นความผิดนะคะแล้วก็ตอนนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตลง Live ไปก่อนนะคะนี่ให้ดูของกลางพวกนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ